มันน่าจะเด็ดมัน หรือมันออกอะ จี๋น้อยๆ มันจะออกมาลุ้น ซากุระสีขาวเจ้า ซากุระสีชมพู ซากุระสีขาวจะหอมกว่าสีชมพูเนาะ นี่ เมื่อซากุระบาน เอาใส่ในนี้ อันนี้สีชมพู ต้องหาหยังมาบังผ้าม่านละ แสงสะท้อนน่ะ นี่ อันนี้ซากุระสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ แซ่บ แต่มันบ่หอมเต้าสีขาวนะ ซากุระสีชมพูเด็ดมาตะกี้ อันนี้ซากุระสีขาว เอามา ขม สีชมพูอะขม กิ๋นมาม่า กิ๋นมาม่ากำก่อน เยียะไปต๋ำบลละ เยียะไปกดตังค์ผ่อตังค์ละ จะไปจองโรงแรม ไปแอ่วเมืองมิวนิกนะคะ เดือนหน้าไปแอ่วดีกว่า เมื่อซากุระบาน เมื่อซากุระบาน ซากุระสีขาว อันนี้สีชมพู เก็บมาตะกี้ กิ๋นกับมาม่าสุดยอดเลย ใส่ไข่